อืม สมตะแสบพี่น้อง อืม อืม ได้ประมาณสี่กิโลค่ะ เก็บเท่าไรก็บ่หมดพี่น้อง ปวดหลังแล้วนะ เต็มอยู่ มันก็นี่สุกดี เก็บสักสองกิโลเพชรแย่มก็พอพี่น้อง นี่มันขั้นนี่ออกเต็มที่แล้วกันเนี่ย บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้อง เก็บเท่าไรก็บ่หมดพี่น้อง ปวดหลังแล้วนะ เต็มอยู่ มันก็นี่สุกดี เก็บสักสองกิโลเพชรแย่มก็พอพี่น้อง นี่มันขั้นนี่ออกเต็มที่แล้วกันเนี่ย บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้อง อ่าอันนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลย อันนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลย เอา <laughs> อืม อากู อืม โอ้นี่ ready อืม อืมพี่น้อง อืมอืม อืม ต้นนี้ยิ่งสุกพี่น้อง ต้นนี้ยิ่งสุก อุ้ย เอ้า สุกเยอะเลยเนี่ย มาเก็บใหม่เพิ่งจะหันมา โอ้ยมันงามอ่ะ อันนี้มันสุก โอ้ย อันนี้สวย หืม ต้นนั้นยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ เพิ่งหันมาเห็นมันมีหลายต้น อ่ะ มา เยอะเลย เยอะ เยอะมาก เยอะมาก โอ้ แม่เจ้า อาด โอ้ย งาม เก็บเป็นเด้อพี่น้องบ่มีมือ เก็บเป็นเด้อจ้ะ อืม สมตะแสบพี่น้อง อืม อืม พี่น้อง มาฟังมา มันข้างในสุกดีพี่น้อง อืม อ่า อืม มันบ่สมเท่าไรพี่น้อง มันสมแบบ สมแสบสมพอกินไหม มันบ่ได้สมแบบปี๊ดแบบกินบ่ได้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ข้างในสุกเนี่ย อืม ซ่อนพี่น้อง ไปกันนะ
Ja.
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ จัดจานไม่สวยแต่แซ่บเลยพี่น้อง มีเม็ดกระถินพร้อมกันเนี่ย
Ja, det var mest litt regn både fredagen, lørdagen og søndagen.
มันเม็ดกระถิน หวานกรอบพี่น้อง แช่ตู้เย็นไว้ ไปบ้านญาติกลับมาสองชั่วโมงพอดีเลยพี่น้อง
Det er jo fritt fram.
อาหารเย็นค่ะ ไม่มีข้าว อุ้ยอุ้ยกรอบพี่น้องกรอบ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 
Ja, klart det.
มีเม็ดกระถินพร้อมนี่
Har du har du tida til det?
มื้อเดียวก็พอถนัดพี่น้องเนาะ
Det er helt greit, ja.
กินไปตัวนึง
Ja, det er like greit, det.
พี่น้อง อืมอืมอืม
Nei, det, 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 det.
ตามหาเจอดอกใหม่แล้ว กลับมาที่สองดอก อืมแดดอาจจะส่องหน่อยนะคะ อุ้ย กินไปสามดอกแล้ว Three blomster the species sugar. Tre blomster. Tre blomster. Sugar. Must be very such a
Mm.
อุ้ยน้ำหวานเยอะเลย น้ำหวานเยอะเลย โอ้ยแดดกระซองพี่น้อง
That's why you come back.
กลับมาอีกแล้วค่ะ กลับมากินดอกเก่า แสดงว่าดอกนี้มันเยอะ ตัวใหญ่มากเออมันมันมันมนเข้าไป แสดงว่าน้ำหวานในดอกชบานี่แซ่บนะเนี่ยพี่น้องหมุนยังยังยัง For more ค่ะ
Mm-hmm.
อุ้ย
Let it dry. Maybe empty now.
เออกูนะ
Yeah, go for the next.
อืมแดดมันส่องพี่น้อง เห็นบ่ตัวไอ้มันมาดูดกิน ดูดกินไอ้น้ำหวาน นี่ดอกชบา แดดส่องพี่น้อง โอ้มัน
Dead one.
มันกิน
Dead one.
มันดูดงิ่ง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 เลยค่ะ เห็นชัดว่าพี่น้อง แดดมันส่องนิดนึงเด้อมอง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 อืมอุ้ยอุ้ยยันก็ยันเอ้ยเอ้ยกำลังส่อง
Next one.
I think you finish finish that flower.
No, it was.
ตกใจหมดพี่น้องเบิ่งบักเขือเทศดาดฟ้าข่อย เก็บไปแล้วค่ะหลายขีดแล้วมันขึ้นมาใหม่นะคะเนาะตะไคร้ข่อยช่ำสามอันค่ะ มีชีวิตอยู่อันหนึ่งแต่ต้องเปลี่ยนกระถางค่ะเนาะชำไปสามอันแต่มีชีวิตอยู่ อันกำลังแตกแท่งแท่งอันนี้หมูมานะคะเนาะแท่งหน่อออกมาต้องเปลี่ยนกระถางเขาบักเขือเทศพอได้เก็บใส่ตำบักหุ่งด้วยพี่น้อง เวลาขัดสน เก็บไปหลายกินบ่ทันเน่าถิ่มพี่น้อง ดอกดาวเรืองก็พอให้ชื่นชมด้วยพี่น้องเนาะขอให้ชื่นชมบนด่านฟ้านะคะนะตะไคร้ต้องเปลี่ยนกระถางให้นางก็พอใจแล้วนางแตกมานะคะเนาะนางแตกออกมาโอเคจ้ะเพิ่งสิรดน้ำขึ้นไปก็ชุ่มฉ่ำนะคะเนาะส่วนอันนี้ก็สิตายแล้วพี่น้องนี่กำลังสิขึ้นใหม่เด็ดไปไหว้พระ ตัดไปไหว้พระจ้ะเนาะก็พอได้ชื่นชมเลยล่ะพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้ตัดดอกดาวเรืองพี่น้องเจ็ดแปดดอกไปไหว้พระนะคะเนาะอันนี้ก็กำลังสิขึ้นมาใหม่นะคะเนาะเห็นบ่ห้อยตัดกำลังขึ้นมาใหม่เต็มเลยพี่น้อง ตัดไปประมาณเจ็ดแปดดอก มีสองต้นค่ะ มันก็แตกนะคะเนาะ ว่าจะทิ้งนางทีไรก็ดอกขึ้นมาเต็มเลย สวยงามค่ะ ดอกขึ้นมาเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่นะ สากหลากอยู่ ว่าจะเปลี่ยนกระถางให้นางอยู่นะ กระถางมันหน่อยโพด เนาะเห็นบ่ ขึ้นมาขึ้นมาตะเกาะตะแกะพี่น้อง เป็นสิบสิบดอกนะคะเนาะ มันคือเลี้ยงง่ายแท้ล่ะ เอาน้ำใส่อย่างเดียว นึกว่านางสิตายตลอดเลยพี่น้อง ดอกชบาบ่ฮู้ดอกดอกอีหยัง หมู่บอกว่าเป็นดอกชบาพี่น้อง สวย